คุณผู้ชมหัวจะปวดอ่ะ
อะไรอ่ะ
เวลาจะทำอะไรแต่ละทีเนี่ยทำไมไม่นึกถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่บ้างนะคือกลุ่มวัยรุ่นมีงานบุญที่ไหนต้อง
ต้องมีงานตีเหรอ
ก็ใช่นะคะ
เออ
บางทีก็จะมาแบบอารมณ์แบบเหยียบเท้ากันหรือแบบไหลชนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หรือจะแบบ มองหน้ากันก็ไม่ได้เออจะมองหน้าไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้นะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยเขาบอกว่ามีวัยรุ่นยกพวกตีกันในงานบุญประเพณีและมีเสียงเนี่ยดังขึ้นมาหลายครั้งเหมือนเสียงปืนเลยเอาไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
เออ ครับ อืม
ทำไมต้องทำให้เป็นแบบนี้อะลูกเอ้ยพ่อแม่เขาจะคิดยังไงเนี่ย พ่อแม่อยู่ที่บ้านน่ะเป็นยังไงลูกทำไมทำแบบนี้
พวกเราคงไม่ต้องพูดอะไรให้ในคลิปนี้เป็นเสียงบรรยายเป็นคำตอบเห็นไหม
ครับ เออ เจ้าของคลิปเขาก็เจ้าของคลิปเขาก็บรรยายแทนเราหมดแล้วแทนความรู้สึกของพ่อพ่อแม่แม่เห็นลูกทำแบบนี้มัน
ทุกคนก็จะคิดเหมือนกัน ใช่ โอ้ยมันเหนื่อยใจนะนะคะแล้วไอ้เสียงที่ดังขึ้นเมื่อกี้มันคล้ายเสียงปืนด้วยนะตั้งห้าถึงหก
โอ้ย อืมอืมอืม
ครั้งได้ก็ทำเอากลุ่มวัยรุ่นประมาณสักสามสิบคนเนี่ยนะคือไล่ตีกันนะถอยกรูแยกย้ายกันออกมาชาวบ้านแถวนั้นที่เขาไปร่วมงานเนี่ยเขาเบื่อนะแต่ละครั้งเวลาเขาไปงานสนุกสนุกหรืองานบุญอะไรก็แล้วแต่แล้วมาเจอแบบนี้เนี่ยเขาเซ็ง
อืม เออ
ทำอะไรไม่นึกถึงหน้าพ่อแม่กันเลยนะต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วยชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้น
เออ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในงานบุญประเพณีที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีการเอามาโพสต์เอาไว้ในเพจ ไอ แอม มุกดาหารนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เอือมระอาพูดง่ายๆเขาด่าสาบดาบสาบส่งอ่ะโอ้มาตีกันแบบนี้เดือดร้อนคนอื่นเนาะหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.ดงหลวงซึ่งกำลังไปดูความสงบเรียบร้อยอยู่ภายในงานเนี่ยก็เข้าจับกุมวัยรุ่นได้สองคน
เอื้อม อืม
พร้อมประทัดปิงปองแปดลูก
โอ้โห
แล้วก็จับกุมวัยรุ่นที่เมาสุราทะเลาะกันในงานอีกเจ็ดคนให้ข้อมูลว่าหลัง จบรถแห่กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มเขาก็ทะเลาะวิวาทกันนะครับ
ค่ะ
ปาประทัดปิงปองหลายลูกเสียงดังทำให้คนแตกฮือนะครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุแถวแถวแยกหน้าโรงเรียนดงหลวงซึ่งเป็นจุดที่ พบเศษขวดแตกกระจายอยู่บางส่วนเนี่ย จากการสอบถามเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวานนี้มีการจัดงานมันมีรถแห่มาจอดเล่นดนตรีเสียงมันดังอ่ะสนุกสนานครื้นคนก็มาเต้นกันเยอะนะแถวแถวสนามโรงเรียนบ้านดงหลวงคนมาร่วมกันอย่างสนุกสนานนะครับต่อมามีวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะวิวาทปาประทัดปิงปองหลายลูกไม่รู้เหมือนกันว่ามีการบาดเจ็บหรือเปล่านะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในงานสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็จับกลุ่มวัยรุ่นบางส่วนขึ้นรถไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะครับ
อ๋อ โอ้มีทั้งแบบเออหลายๆครั้งเนาะหลายเหตุการณ์นะก็จะมีพวกอาวุธอะไรต่างๆแล้วก็ตั้งคำถามตัวโตๆว่าเขาไปหาซื้ออะไรกันที่ไหนยังไงทำไมมันง่ายทำไมมันพกกันเยอะจังเลย
ครับ
และมีน้องๆบางคนก็บอกว่าพี่ออนไลน์ไง
อ่า
สั่งปุ๊บมาส่งหน้าบ้านมีเยอะจะตายหรือไม่บางคนก็เปิด
ครับ
YouTube อะศึกษากันเองทำกันเองอะ
แล้วที่แล้วที่ตีกันก็เป็นยังบางคนก็เป็นเด็กเป็นเยาวชนสุดท้ายค่นที่เดือดร้อนก็คือผู้ปกครองนะครับ
ก็มีนะ ใช อืมค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ